ส่องเมนต์ชาวเน็ตแพทริเซียผ่านไหม เมื่อต้องเล่นบทเดิมที่อั้มพัชราภาเคยเล่น พลิกบทบาทครั้งสำคัญเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวอย่างแพทริเซียกู๊ดในผลงานละครเรื่องใหม่อย่างปมเสน่หาของผู้จัดอย่างเมเฟื่องอารมณ์ ซึ่งรีเมคมาจากผลงานละครสุดแซ่บเรื่องเพลิงพายุ ที่สาวอั้มพัชราภารับบทนางเอก และเพราะเป็นละครรีเมค แถมยังเป็นละครที่อั้มพัชราภาเคยเล่นเอาไว้ แน่นอนว่าสาวแพทจึงตกที่นั่งถูกจับมาเปรียบเทียบ ซึ่งชาวเน็ตบนเว็บดังได้วิจารณ์ฝีมือการแสดงของสาวแพทเอาไว้ โดยบอกเอาไว้ว่าแพทริเซียพอเอาตัวรอดได้แต่ยังไม่แซ่บพอ ที่จะล้มตัวร้ายอย่างแพร กับโยเกิร์ตได้ ความสวยเอาอยู่นะ รู้สึกว่าสวย แบบที่ผู้ชายเห็นแล้วเหลียวหลัง แต่จะมีบางจังหวะที่ยังดูเด็กๆใสๆ บอกไม่ถูกเหมือนกัน และแพทดูสวย และแสดงดีขึ้นมากๆ นางร้ายแต่งหน้าสวยทุกคน บทพูดนางเอกไม่ค่อยมีพลังของไลฟ์โค้ชรวมถึงบุคลิกของนักพูดชื่อดัง ฉากช่วยชีวิตคนจะฆ่าตัวตาย ยังไม่ค่อยประทับใจในตัวนางเอก เหมือนเป็นคำพูดธรรมดาธรรมดา ไม่มีพลังสักเท่าไหร่